โอ้หนึ่งสองนี่สมบูรณ์ครับ <laughs> ผมมาอยู่เด้อครับ เด้อวันนี้มาเอาบุญครับ เก่าวัดบ่ได้ไปครับเลยมาแก้มือครับ โอ้ครับ อ้าวนี่ครับยูทูบเบอร์ล่มยูทูบเบอร์ล่มโอ้ย <laughs> จะเป็นยังอยากขึ้นล่ม <laughs> เอาผู้แหลกมูเลยยูทูบเบอร์เอาผู้แหลกมูเลยนี่
ใส่แต่เงินใส่แต่เงินขนมเนี่ยไว้กินใส่ยามไว้มาก
<laughs> ยามเปิดบ่ได้เปิดซิปครับผม
เอา พอดีเลยฉันขนมให้เราสิ
บรรยากาศครับตักบาตร บาทแรกครับ บาทแรก
ไอ้ทำไมเด้อ
ท้ายเอาเลยเด้อครับอันนี้หมอกลงครับหมอกลง บาทสุดท้าย แม่นบ่นี่ เพิ่นว่าใส่หนักๆกดบาทสุดท้าย
จง
ฮะ
มันส่งดอกมันเห็ดไปนี่
บ่ฮู้นำเด้อบัดนี้เด้อหมอกครับอันที่เห็นใสๆนี่คือหมอกเด้อครับเด้ออยู่เทิงภูเด้อครับเด้อ อยู่เทิงภูครับอาจจะมีหมอกแหน่จักหน่อยครับ โอ้ไม่ได้ถ่ายไม่มีใครเลยมื้อนี้ ถ่ายเพิ่นไว้แหน่ เป็นที่ระทึกอ๋อเพิ่นมาอยู่ครับนนโพครับ เบิ่งบรรยากาศห้วยคือเป็นจั่งซี้ แถวคือเป็นสีแปลกๆ <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับ อาจสิ
ไปท่านก็ท่าน
หมอกควันหลายครับยามมื้อเช้า
แบ่งเลี้ยงแบ่งใจแบ่งม่วงอย่างม่วงใหญ่
อืม
แบ่งพันไปที่เรา
เบิ่งคุณหมอพินเลาใส่แบงค์ใด <laughs> ว่าบ่เขียบบ่ทันสุกช่วงนี้
นั่นกันว่าแบ่งเศร้าแบ่งสีเขียวได้
ถ่ายเป็นไว้ครับถ่ายเป็นไว้
เศร้าหน้าเศร้าหลังไว้สละเฮาก็ได้
ธรรมดาดอกเว้ยมันหลายเนาะ
หามันสิรวยไปอย่าง เศร้าไปเศร้ามากก็รวยดอก เศร้าหน้าเศร้าหลังไปสละเฮามีแต่แบ่งเศร้าเฮา
<laughs> บรรยากาศครับผม
ช่วยสั่งช่วยเปลี่ยน แบ่งพันโลตัสก็ไปเที่ยวโลตัสแบ่งพันห้าร้อยก็ไปบิ๊กซี่ไปเลยละ แบ่งร้อยก็ไปเซเว่นไปละ
แบงค์ร้อยไปเซเว่นครับ
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยไปเซเว่น แบ่งร้อยเขาร้านค้าซุมส้น แบ่งเศร้าห้องก็มาใส่บาตรไปเลยเฮาเฮา
จ้ะเรายังสิจับให้
บ้า ไปว่าเรื่องนี้คือ
ใส่องศา อันนี้ใส่ไปใส่หารุ่นไปใส่บาทรุ่นเอ้ยใส่บาทรุ่นเอาใส่โหลดใส่
องศาเมียนฮะ มาใส่ร้าย เขากินเขา
อันนี้ใส่อีก
ไม่ได้กินของเขาได้สิ
ใส่อีก
<laughs>
อ่าสาธุ
บรรยากาศครับผม
โอ้เมียเด็กก็ไม่เลยปวดบนโลกที่แท้เมียเด็ก งัดบ่ได้
เดี๋ยวอุ้ยหมอกลงครับช่วงนี้หมอกลง หมอกลงหมอกลงครับโอ้มีแต่ภูเขา
สร้างจาก
บรรยากาศครับบรรยากาศตักบาตรเงินครับเก้าบาท ย่างก่อนก็ได้ คือบ่ค่อยยิ้มปานใดเนาะ <laughs> บ่ค่อยยิ้มปานใดแสดงว่าหิวนอน
เพิ่นแม่ก็เห็น
โอ้แสดงว่าหิวนอนเดะนี่
อืมมื้อนี้เรานอนบ่ตื่น
นอนจั่งใดนอนแล้วก็ตื่น เหี้ย <coughs> เบิ่งบรรยากาศครับหมอกหมอกเลยครับนี่บ่แม่นควันเดะครับบ่ได้ปล่อยสโมก <laughs> บ่ได้ปล่อย
บอกบ่ได้ปล่อยบ่
<laughs> โอ้มื้อนี้หมอกลงหลายครับ ชุดขาวก็หลายกันครับผมมื้อนี้มาเอาบุญครับเพิ่นมาเอาบุญเด้มาฮอดจังหวัดเลยเด้อครับ ปีนี้ <coughs> หลายแรงครับ เข้าแถวแนวใดของเพิ่น เพิ่นเข้าแถวซิกแซกครับผม อ๋อซิกแซกซิกแซก
ซิกแซกแบบงาม
ปีนี้มีแต่หน้าใหม่ๆครับ <laughs>
อาเก้าอยู่ค่ะ
บ่หน้าเก่าโอ้ข้อยจำบ่ได้บ่ได้ไปเด้อเก้าวัด <laughs> หยังล่ะข้อยบ่ได้ถ่ายรูปข้อยถ่ายคลิป <laughs> ขออภัยหลายๆผ่านไปเรื่อยๆ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ ถ่ายคลิปน้ำเพิ่น
เก้าวัดมีงานครับผม มาแก้มือครับ มาแก้มือ ยิ้มๆนะครับผม <laughs> เพิ่น
ที่นี่น้องอย่ามาบังโอ้ยให้งามๆเลยเด้อค่ะ
โอ้เอาเอางามอยู่บ่สายบุญก็ได้ <laughs>
ไปคุณเกียรติผู้งามนี่เด้
เพิ่นอยากผู้งามนะครับมื้อนี้ เพิ่นบ่มื้อนี้อาจจะบ่งามดอกหน้าบูดเพราะว่าหิวนอน <laughs> หิวนอนเด้อครับนี่เบิ่งบรรยากาศครับผมอ๋อนี่ครับ ผู้แสวงบุญครับบ่ค่อยยิ้มปานใดส่วนมากยิ้มแต่หน้าร้าน <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับผม โอ้หน้าใหม่หน้าเก่าครับผม ผู้สะ <laughs> ข้อยเว้าหยอกซื่อๆเดะเก้าวัดข้อยบ่ได้ไปนะข้อยเลยว่าหน้าใหม่หน้าเก่าเบิ่งบรรยากาศครับผม แสงไฟจะเยอะ โอ้มีหมอกหลายแรงตักบาตรฮอดไสล่ะ โอ้เบิ่งครับบรรยากาศ ถ่ายก่อน ถ่ายก่อนก็ผ่านไปก่อน
ย่างไปย่างมาตำกันกับเจ้าเลยบัด
เอาบ่ตำดอก <laughs> อันนี้ไทบ้านเค็งครับ ไทบ้านเค็ง คิดว่าเดะล่ะวะ <laughs> ส่องหยังล่ะ
จะได้แจมแจมหนึ่งสอง
เอาส่องส่องให้เพิ่นซั้นให้มันขาวให้ผู้ขาวๆแหน่จักหน่อยให้สมกับชุด <laughs> มือกล้องคือมักบุหรี่แท้น้อสิว่าอีกล่ะ เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ เข้าแถวมีมีฮอดสุนัขพร้อม โอ้โอ้โอ้รู้จักความแท้โอ้อิหยังวะ
สวัสดีพุ่นน่ะโอ้
คือสิบ่สูบกึบดอกเนาะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับผม มื้อนี้มาเจ็ดวัดเด้ครับบ่แม่นเก้าแต่ว่าตักบาตรเก้าอยู่เอาเก้าเป็นมื้อดีครับโอ้ฮะ
ตักเจ็ดบ่ได้
บ่เอาบุญเนาะ
โอ้สาธุเจ็ดก็บ่ได้บุญสมบัติ
ได้อยู่มันได้ส่วนนิดนึง <laughs> เก้ามันเลขสวยไงโอ้นี่ไทยบันเข่งนะครับนี่เด้อจำหน้าได้อยู่ครับใส่แว่นตาเนี่ย <laughs>
เมื่อเว้นก็ได้เด้อ
แม่นบ่เอาคือมาผู้เดียว
อันผู้หนึ่งบ่
เอ้ยผู้หนึงไปไสล่ะ
ผู้หนึ่งเพิ่นนั่น
คนขาดหรือไปทำงาน
ผู้หนึ่งเพิ่นนั่น ลาดูหลายเขาสิไล่ออก
โอ้เขาสิไล่ออกรอบนี้ลาบ่ได้ <laughs> เบิ่งบรรยากาศอ๋อเพิ่นเซลฟี่พร้อมเด้ <laughs>
ครีเอเตอร์ค่ะ
มื้อนี้มาเอาบุญครับโอ้ใส่เสื้อสายบุญพร้อม <laughs> ถ้าบ่มาก็บ่ได้เห็นหน้ากันพุ่นนะ <laughs> บรรยากาศครับผมโอ้ตักบาตรฮอดไสล่ะ <laughs> เฮาย่างก่อนเด้ครับนี่โอ้
เอางามๆเด้อค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายคลิปซื่อๆดอก <laughs> เอาไปลงทีหลัง
อาจารย์เก้าวัดแต่ผู้บ่เห็นไป
<laughs> ไปไส
ไปเก้าวัดผู้บ่เห็นไป
มื้อก็บ่ว่างเนาะก็บ่ไปแล้วเนาะ <laughs> มึงบรรยากาศครับโอ้
งามค่ะมาค่ะ
บรรยากาศบ่หรือจั่งใดคือชุดขาวนี่บ่งาม <laughs> มันมีแต่หมอกเนาะหมอกหลายครับโอ้หมอกหลายครับหมอกหลายอันนี้เซลฟี่โอ้ถ่ายแต่ซุ่มเออบ่แม่นถ่ายแต่สายบุญบ้านเจ้าของกันเนาะอ่าครับเบิ่งเอามีคนเบิ่งอยู่บ่
ของของอีพอตัวนี้
<laughs> บ่
เออ
เก็บบาทได้
โอ้บรรยากาศครับผม
บาทสตันเดียดอยู่กับว่าอยู่
ตักบาตร
ว่าบาทนี้บาทสตันเดียดนะไปเลยเก่งใจเพิ่นก็เลยว่าอยู่บาทสตันเดียดไง
ไปเฮาย่างไปสุดท้ายครับ
การราชการเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่า <laughs> สุดท้ายโอ้ยเป็นเซลฟี่คักแท้
หนึ่งสองสาม
แอบถ่ายซื่อดอก <laughs> แอบถ่ายนะโอ้ยคือหน้าบูดอันนี้ <laughs> หิวนอนวะ <laughs> เราก็เห็นกันครับยามกลางคืนบ่เห็นแต่ว่าถ้าบ่มาก็บ่ได้รู้จักกันเด้ครับเนี่ยบ้านใดแต่ละบ้านอำนาจเจริญ
น่าจะเลื่อนค่ะ
มีทุกหมู่บ้านครับ <laughs> บางบ้านนี่ก็ถอดโตแหน่จักหน่อยถอนโตนะครับเอิ้นบุญบ่ฮอด
อาจารย์มาหลายมาหลาย
<laughs> อ๋อสำบายดี
สบายดีค่ะ
เห็นแต่เจ็ดวัดนี่แหละ <laughs> โอ้ยหมอกครับมีแต่หมอก อันสีแนวมีแต่หมอกเลยนี่ <laughs> อันนี้ไทยนกหอครับไทยนกหอ <laughs> หนองหายหนองหาย หนองนี่สิท่วมน้ำสิท่วมอีก <laughs> บรรยากาศครับผม <laughs> จำกันบ่ได้ดอกเพราะบ่ได้ไปเก้าวัด <laughs> บรรยากาศครับโอ้ มีแต่รุ่นสูงวัยครับเอาบุญหลายหลาย <laughs> โอ้ ชุดสายบุญครับ <laughs>
แขกก็ไปพิจารณารับประทานอาหารเลยแต่ตัวแทน
บรรยากาศครับ อ่ะอยู่ในอยู่ในศาลาคือจังหลายอยู่ออกมาคือน้อยแท้ <laughs> เบิ่งบรรยากาศ
เก้ากลุ่มเก้าบาท
เพิ่นเพิ่นแม่โอ้แม่ใหญ่เพิ่นถามบ่ไหว <laughs> ตามสบายนะ <laughs> เอ้ามีฮอดไก่พร้อมโอ้ย เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ไก่ก็อยากมาเนาะ
เนาะ
ฮะ <laughs> คือวางซั่น <laughs>
กินสบายสบายเดิน
โอ้บรรยากาศครับ
เวลายางก็ระวังลื่นเด้อ เอาสุนทรได้ละเด้หมื่นหนึ่ง
โอ้ยถ่ายเพิ่นเฮ็ดหยังถ่ายเฮานี่ตัวโอ้ยไปถ่ายไก่มาต้องไก่ <laughs> โอ้ย
เนาะ
ออกมา
เด้อ
กำลังมากำลังมา ว่าหันว่าถ่ายไก่บ่ว่าถ่ายข่อยละบัดโอ้ยเนาะ บรรยากาศอันนั้นทีมงานบ้านอำนาจเด้อครับนี่
พิจารณา
เห็นอยู่เด้เมื่อคืนเห็นอยู่เด้เมื่อคืนนี่ได้ข่าวว่ากินแจ่วบองนะครับนี่บ้านอำนาจนี่ <laughs> แจ่วแซ่บๆอะไปกินแตะกุ้มไม่ออกข้างล่างล่ะคือ <laughs>
อาจารย์นำนิมนต์นะครับเด้อครูบาอาจารย์
ขั้นสองเพราะว่าสิไปหาหม่องนอนนี่บ่มีหม่องนอน รถเต็ม <laughs> ขั้นใด โอ้ยมาทางใต้บอกว่าขาเมื่อก็สิไปนอนอยู่ว่ามื้ออื่นก็สิไปงานข่อย มื้ออื่นสิไปงานเครื่องเสียงครับผมมื้ออื่น มื้ออื่นเดินทางไกลโอ้นี่ไทยมันเข่งเราบ่ยิ้มเนาะ <laughs> อ้าวยิ้มตัวเนาะโอ้บ่ทันได้สุดอยู่ บ่ทันได้สุดอยู่ครับเนี่ยโอ้ มาอาบุญครับวันนี้ อาจสิกระท่อนกระแท่นแหน่จักหน่อย <laughs> แต่ว่าสวยกันทุกคนครับผมโอ้ ชาติหน้าก็ได้เจอกันใหม่แล้วเนี่ย <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับ <laughs> อิหยังนี่อิหยังนี่อิหยังนี่ <laughs>
บ้านลือบ้านลือ
แม่นบ่
บ้านมอมเงินนี่บ้านมอมเงิน
แม่นบ่ แม่นบ่ข้อยจำบ่ได้โอ้ข้อยจำบ่ได้อ้าถ่ายให้เพิ่นแหน่ <laughs> ข้อยจำบ่ได้อีหลี
ว่าความไม่จริงเลย
ส่องเบิ่งหยังอยู่นี่
การเบิ่งกับแกว่า
เฮ้ย
อยู่มุกอยู่มุก มุกสามเหลี่ยมนั่นแม่นอยู่
เฮ้ยเจ้าคือ เจ้าคือตาดีแท้
นี่นี่อยู่ขอบหน้าต่างนี่ ขอบหน้าต่างนั่น เกตสองสาม
อยู่ทั้งทั้งนั่น
เกตสองสามแม่นเบิด
มันแมนบ่อย
นั่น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  เออ ของมันโนเดี๋ยวนี้
บ่แมน
อยู่ไสนี่
นี่กูแล้วเป็นแน่มึง
นี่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 
อยู่ใกล้ๆนี่บ่
เออ
ขอยมันว่าขอยว่ามันห้างแตนไปซินี่
แตนแตน
<laughs>
บ่แม่น
กับ
เอาเลี้ยว
กับแก่ก็สิเคลื่อนไหวบ่ได้
กับแกเขียนไว้บ่ได้ละ
โอ้มาหยังเนี่ยมาหยังเนี่ย แต่สวยจังไหนต้องหล่อๆตัวโอ้ย ไปอยู่บ่ร่วมไทยไปอยู่บ่
อายุ
ฮะ
มาหาออเดอร์
มาหาจังนี้ข่อยไปก่อนอยู่แล้วไหม ไปกับทีมงานสุภัสซาว อ่าฮ่าฮ่า เอ้าก็แยกกันล่ะหวานก็ยังอยู่ร่วมกันอยู่ <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับอันนี้พญท่อนครับ อาจสิสุดอาจสิเปลี่ยนไปในจักหน่อยเด้เพิ่นบุกเบิก บุกเบิกนะแลนตะลืนตบปลด <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับโอ้อันมือนิ่งๆแน่ขอลองขอลองอันผู้ไทยนี่ <laughs> เนี่ยกล้าหรือปอนกันเนี่ย
ผู้นี่ปอน
โอ้จำได้พร้อม
ทดสอบหนึ่งสองสาม
<laughs>
ขอ ถวายความเคารพ
อ้าว
หลวงพ่อครูบาอาจารย์
เบิ่งบรรยากาศครับ
แล้ว ก็
โอ้ใส่แล้วเหรอบ่นี่ใส่แล้วเหรอบ่นี่
สำหรับ
แล้วตัวเนาะ
โอ้ย
ที่ฉัน
<laughs> อาจจะสีสีเขียวหลายเนาะ <laughs> เอ้า
ทางพระจะจัดอยู่ทางทิศใต้นะครับทางทิศใต้
กะหลายคือชื่อเขียว
อ่าสำหรับ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้บุหรี่เด้เขาเว้าสู่ฟัง
พระสงฆ์วัดเนรมิตนะครับที่อยู่ข้างนอก
ไปหาแป๊บรองเท้ามา
นิมนต์ครูบาอาจารย์
แน่ ไปฉันข้าวต้มเด้อไปฉันข้าวต้มเด้อ
บอกบอกบอกท่านด้วยนะครับว่า จัดจัดที่ไว้ให้ท่านแล้ว
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภั ปัจจัยไทยธรรม พร้อมด้วยเครื่องบริวาร ผ้าอาบน้ำฝน เทียนพรรษา พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระสงฆ์จงรับ ปัจจัยไทยธรรม เทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน พร้อมด้วยบริวาร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ เอาก่อนที่จะถวายขออนุโมทนาเดี๋ยวจะพึ่งนะเดี๋ยว ในวันนี้เราทั้งหลายได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์ เราจะถวายปัจจัยจตุปัจจัยสมทบวัดเนรมิตวิปัสสนา เพื่อเป็นค่าภัตตาหารตลอดถึงบำรุงวัด เป็นจำนวนเงินทั้งหมด ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เอาสาธุพร้อมกันได้เลย เอาเดี๋ยวถวายพร้อมกันเอาสาธุอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ นิมนต์
มันมืดไหม ถ่ายผิดมุม เออถ่ายผิดมุมบ่ เบิดทุกคันแล้วบ่ เบิดแล้วบ่?